ครับจะสาธิตในกรณีที่เพื่อนสมาชิกล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ สังเกต นะครับ UXU ติ๊กไปตรงคำว่า แก้ไข แก้ไข UXU พอแก้ไขเสร็จ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ อธิบายซ้ำตัวแรกก็คือเปลี่ยนข้อมูลตัวที่ 2 คือเอารูปลงบล็อกหรือเว็บไซต์ของเราอันดับที่ 3 ตัวที่ 3 คือ browse รูปมา ทีนี้เราจะมาแก้ไข ตัวอักษรที่นาย UVS ถามมานะครับ เราก็กดไปที่ Add เพื่อหน้าต่างมันจะได้เปิดขึ้นมานะครับ นี่ครับหน้าต่างเปิดขึ้นมาแล้ว หน้าต่างขึ้นมา ทีนี้จะเอาตัวอักษรแบบไหนลง จะลงตรงไหน ท่านก็มาเอาเมาส์ไปเลือกจุดที่จะลงเอาสมมุติว่าลงข้างหน้านี่เลย ลงข้างหน้า เอาเมาส์ไปติ๊กไว้ มันจะกระพริบแล้ว เราจะพิมพ์ตัวอักษรว่ายังไง ทีนี้เราก็ต้องไปเลือกขนาดตัวอักษรก่อน นี่ครับตัวเลือกขนาด ไอ้นี่คือฟอนต์รูปแบบเราจะเอาแบบไหน มา เอาพลาด เนี่ยฟอนต์มันจะขึ้นมา เอาตัวเอียงตัวตรงหรือตัวลวดลาย อันนี้สมมติเราเอาตัวลวดลาย พอเลือกได้เสร็จแล้วก็มาเลือก ขนาด ไซส์นี่คือขนาด เลือกเอาขนาดไหนเอาไว้ไหนเอาให้ใหญ่หรือ28เลือก28ทีนี้อยากจะได้ตัวอักษรเป็นสี กับมือถือนี่มันจะทำยากนิดหนึ่งเนี่ยต้องคอยบีบหามาเอาเป็นสี ตัวนี้ติ๊กเข้าไปมันจะขึ้นสีให้เราเลือกจะเอาสีอะไรสีน้ำเงินติ๊กน้ำเงิน ตัวนี้อีกไอ้นี้มันทำไว้ประโยชน์อะไร ตัวนี้คือ background พื้นเราจะเอาเป็นสีเหลือง หรือถ้าเราจะเอาสีมากกว่านี้เรากด more มันจะเลือกสีให้ทีนี้เราเลือกสีจะเอาสีแบบไหนได้ตั้งต้องใจ สมมุติจะเอาสีตรงนี้ชมพูเราก็ติ๊กตรงชมพูปั๊บ มันก็จะขึ้นมาให้แล้ว มันจะขึ้นมาให้แล้ว เนี่ยหน้าต่างเราเลือกสีนี้โอเคไหมเอาสีแบบนี้หรือเราจะเอาสีเขียวติ๊กสีเขียวไม่เอาเอาสีนี้หรือเอาสีดำเราเลือกได้หมดพอได้สีอย่างนี้แล้วก็กดโอเคมัน ทีนี้เราก็ใส่ตัวอักษร เขียนคำว่า welcome หรือ welcome V E L L R เนี่ย welcome C O M E welcome welcome เอาภาษาไทย เปลี่ยนภาษาไทยเป็นภาษาไทย ของ UXU X U เอาง่ายๆนะครับ ปิด แค่นี้ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนมาครับ ข้างล่าง หาคำว่า save มีรูป UFU มีอยู่หลายรูป เจ้าตัวเห็นหรือเปล่า ไม่รู้ ไปขโมยรูปใน YouTube มา เนี่ย กดคำว่า save พอกด save เสร็จ เราก็มา save อีกทีหนึ่งมัน save กด save พอกด save เสร็จเราก็มาดูว่าตัวหนังสือมันเป็นยังไงบ้าง เราจะมาดูข้างล่างนี้ก็ได้ ตัวสุดท้ายนี่หรือจะพิมพ์ดูตรงนี้ก็ได้ ถ้าพิมพ์ขี้เกียจพิมพ์พิมพ์ในช่องตรงนี้ก็เห็น แต่เราเอาตรงนี้กว่าขี้เกียจพิมพ์ โปรแกรมมันทำไว้ให้แล้ว ให้เราได้ดูว่าเนี่ยขึ้นมาแล้วครับคำว่า welcome และมี background สีอย่างนี้ แล้วเราจะเอาไปไว้ตรงไหนก็ได้ตรงนี้สมมุติว่า อยากจะเลื่อนตรงนี้ เราก็เอาเมาส์ไปติ๊ก ให้มันขึ้นว่าเลือกทั้งหมดไหมข้อความตรงนี้เราเลือกทั้งหมด เราบอกว่าเลือกทั้งหมด ใช่ไหมข้อความตรงนี้แล้วก็คัดลอก ทีนี้เราจะไปวางไว้ตรงไหน วางไว้ใต้คลิปตรงนี้ก็ได้ กดคลิกตรงนี้ ให้ตัวหนังสือมันขึ้นมา มันไม่ตรงช่องไม่ตรงที่ เนื้อที่มันว่าง ไม่ขึ้น เราวาง เอามาวางตรง ที่ว่าง ถ้าตรงไหนวางไม่ได้มันก็ไม่ขึ้นนะ ถ้ามันขึ้นได้มันก็วางให้เราคัดลอก มาอีกตัวหนึ่ง แล้วเราไปลบตัวเก่าทิ้งเลยก็ได้ ตัวนี้เราลบออกก็ได้ เพราะตัวนี้เราก็คัดลอกมาไว้ ตรงไหนละเมื่อกี้ อันนี้มาอยู่ข้างล่างนี่อีกตัวหนึ่ง ตรงไหนละเมื่อกี้ คือคัดลอกได้หมดอ่ะยูเอสลองทำดูคัดลอก แล้วเราจะไปวางไว้ ในกรณีถ้ารูปนี้มันใหญ่เราก็ให้รูปมันเล็ก เราก็สามารถเอาเมาส์ไปติ๊กวาง คือต้องหาช่องที่วางนี่มันเต็ม